คุณกำลัง เปิดคลิปปุ๊บ โอ้ย คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นะคะที่ ตัวของคุณเองเนี่ย เหมือนจับได้เนาะ เห็นหางแมวไหม ว่าแฟนอะมีคนอื่น แล้วก็ โอ้ย แล้วก็แบบ ตอนเนี้ยคือ เหมือนก็ปลอบใจตัวเองอยู่อะว่า อย่างน้อยอะเขาก็ไม่ทิ้งเราไปหาคนอื่นแบบจริงจังอะเนาะก็คือเหมือนแบบ โอเคแฟนอาจจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังเลือกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอะรู้สึกว่าแบบ อะอย่างน้อยเราก็เป็นผู้ถูกเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือมันเป็นเหมือนแบบ ลึกๆแล้วอะเราก็รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือแบบ มันคือการปลอบใจตัวเองอะ พอมันปลอบใจตัวเองเสร็จแล้วอะ ใครหลอกเราก็หลอกได้ใช่ไหมอันนี้คือคำคมในช่องของบาร์บี้เลยนะ คนทุกคนสามารถหลอกเราได้แต่เราอะ ไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองได้ ใครจะหลอกเราก็เรื่องของเขาอะแต่คือ เราเองอะต่างหากที่ไม่สามารถที่จะแบบหลอกตัวเองได้คือต่อให้เราแบบ ข้างนอกทำเป็นเก่งทำเป็นสดใส แต่ข้างในใจอะ เรารู้ดีอยู่แล้วทุกคนว่าอะไรมันคืออะไร เรารู้ดีอยู่แล้วว่าแบบสิ่งนั้นมันเป็นยังไง มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ทีเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าแบบ ไพ่ The Empress อะค่ะ ไพ่ The Empress ก็คือว่าเราอะได้สถานะก็จริงเราได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบอยู่ในจุดสูงสุดในความสัมพันธ์นี้นะคะเราอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเราอาจจะแบบ รู้จักพ่อแม่เขาหรืออะไรก็ตามแต่มันก็จริงอะแต่ ท้ายที่สุดแล้วอะ คือ มันไม่ได้เติมเต็มข้างในใจเราเลย อะไรอย่างเงี้ย ฉากภายนอกที่แบบคนของเราสร้างภาพว่ารักครอบครัวมากรักแฟนมากหรืออะไรใดๆอะแต่ฉากข้างในหรือเนื้อเรื่องข้างในอะค่ะ เราต่างรู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้เป็นอย่างแบบ สิ่งที่มันแสดงมันปลอมนะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบ เราเองรู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้อยากที่จะแบบ ไปต่อ นะ แต่มันก็ยังแบบไม่ได้ทำใจเลิกได้อะเข้าใจป่ะ โอ้ ทีเนี้ย สิ่งที่เรารู้สึกอะคือตัวของคุณอะรู้สึกเหนื่อยมากแบบ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันดูดพลังฉันมากๆเลยแล้วก็แบบ ความรักครั้งนี้มันทำให้ฉันอะ กลายเป็นคนที่ จะเรียกว่ายังไงอะ กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวอะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะเว้ยทุกคนแบบ บี้รู้สึกว่า สิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่น่ากลัวมากในความรัก คือการที่เรามีใครสักคนหนึ่งในฐานะแฟนแต่เราอะไม่ได้สัมผัส ถึงความใส่ใจความอบอุ่นหรือการมีแฟนเลย คือบางครั้งเนี่ยเห็นไหม คือบางครั้งบางทีอะเราเองอาจจะรู้สึกว่า เราโสดยังจะดีสักกว่า การที่แบบ มีแฟนแล้วแบบมาทำแบบเนี้ยกับเราอะนะคะ คือถามโอ๊ย ห่างตีหน้า คือถามว่าเจ็บไหม มันก็เจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วอะมันจนกลายเป็นชิน จนกลายเป็นชา จนกลายเป็นแบบ ไม่ได้เหลือความคาดหวังแล้วอะว่าเขาจะแบบ จะดีกับเรา เขาจะกลับมาแบบ อะไรกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้คาดหวังตรงนั้นแล้ว ว่าแบบ เขาจะสนใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาจะมีเราคนเดียวไหม คือมันเคยถาม มันเคยผ่านจุดที่แบบ suffer สุดๆ มันเคยมาหมดแล้วอะ มันเคยคาดหวังจนวันนี้มันได้คำตอบแล้วว่า เขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนตัวเองแน่ๆ แต่ มันอยู่ที่ตัวเราอะแหละ ที่ตัวเรามันยังไม่พร้อมที่จะ เดินออกจาก ความสัมพันธ์เนี้ย เข้าใจใช่ปะ มันเหมือนแบบรอเวลาพร้อมเท่านั้นอะ รอฟางเส้นสุดท้าย รอเจ็บ จนสุดท้าย ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ สุดท้ายอันนั้นน่ะมัน ไอ้ความอดทน นั้นน่ะ มันถึงจุดไหน มันไม่รู้ว่ามันคือจุดไหนล่ะ ที่ต้องอดทนอะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เราไม่รู้ว่าความฟางเส้นสุดท้ายของเราคืออะไร แล้ว เชื่อว่าแบบพอมันบทบุญสัมพันธ์ต่อกัน เชื่อว่าพอมันแบบ มันจะมีเฮือกนึงจริงอะ บทจะไปมันไปได้ง่ายเลยทุกคน แต่แบบ ไอ้ก่อนจะไปเนี่ยมันยากสุดๆอะ มันเหมือนแบบ มันอดทนแล้วอดทนอีก อดทนแล้วอดทนอีกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงต่อ ก็เพื่อครอบครัวเนาะ หลายๆอย่างอาจจะเป็นแบบ ถ้าไม่ได้แบบแต่งงานกันยังไม่ได้แต่งงานกันมีลูกกันนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าเราอาจจะแนะนำให้ครอบครัวรู้จักแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบ คือเหมือนอายอับอายขายขี้หน้า ยังมีความแคร์ชาวบ้านอยู่ แคร์คนข้างบ้านอยู่นะคะ แคร์แบบ เฮ้ยมันเปิดตัวไปแล้ว แบบแคร์เพื่อนแคร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเลิกกันมันก็เหมือนมีความแบบว่า มันก็ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีความแบบว่า ไม่อยากเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนอะยังอยากประคองอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ในใจก็แบบรู้สึกเหมือนแบบเป็นคู่รักที่แบบ ต้องเสแสร้งยิ้มแกล้งทำเป็นมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันอยู่อะ แบบธุรกิจคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆที่มันยังต้องแบบ feel แบบดารามาดูเลยเหรอ feel แบบว่า <laughs> เหมือนแบบ อาจจะมีงานรับงานคู่เหรอ ทำคอนเทนต์เหรอ เป็นดาราเหรอ คือมันเหมือนแบบมันยังต้องมีธุรกิจแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ยังต้องทำด้วยกัน มันก็เลยเหมือนแบบว่า ไม่สามารถแบบเลิกกันตอนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ คือเหมือนคุณอาจจะจับได้เรื่องการนอกใจหรือการเจ้าชู้อะ ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วด้วยซ้ำ เข้าใจไหมแบบเหมือนเราอะแต่งงานใช่ป่ะ แล้วเรารู้อยู่แล้วอะเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยแบบเจ้าชู้ก่อนเป็นแฟนก็ได้อะถ้ายังไม่แต่งงาน ก่อนคบก่อนคุยอะคือเรารู้อยู่แล้วคนนี้เจ้าชู้แต่คือเหมือนแบบตอนสาวๆสมัยแบบตอนหนุ่มๆสมัยแบบเมื่อก่อนวัยอ้อๆอะตอนที่แบบว่ารักแรกๆอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากเล่นกับไฟเราอยากแบบ อยากเอาคนนี้ให้อยู่หมัดอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจปะแล้วก็เราเองก็ไม่คิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้ หมายถึงตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่า เดี๋ยวสักวันนึงแบบ 2-3 ปีเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ คือความเจ้าชู้มันแบบบางคนมันเป็นจนวันยันวันตายอะทุกคน <laughs> เข้าใจปะคือถามว่ามีคนเปลี่ยนได้ไหมมันมีนะเว้ยมันมีแต่ถามว่ามันมีคนเปลี่ยนไม่ได้ไหมมันมีนะเว้ยคือมันเป็นดาบสองคมจริงๆอะคือมันแล้วแต่คนจริงๆอะ แล้วไอสิ่งที่เราแบบทำอะค่ะมันคือการที่แบบว่า กับคนคนนี้มันคือการที่แบบว่า ก็เขาเจ้าชู้อะเรารู้แต่แรกแต่เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแต่งงานไปมันอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวมีลูกอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือแบบเดี๋ยวคบกันไปนานๆเขาคงเห็นใจเรามั้งอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดแบบนั้นไงเราคิดแบบนั้น เราเลือกแบบนั้นเราเลยได้ผลลัพธ์วันนี้แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราไม่ได้ อาจจะแก่ขึ้นด้วยนะคะ เราไม่ได้แบบ มีแรงกระฉับกระเฉงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆนะคะเมื่อก่อนที่แบบ เธอจะใจร้ายกับฉันเธอจะเฮ่กับฉันฉันก็ทนเธอได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้แบบ อย่างนั้นแล้วหรือเราอาจจะไม่ได้รักเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้แบบตอนหนุ่มๆสาวๆอ่ะแบบอะไรอะไรมันก็ดีอะไรอะไรมันก็ทนแบบต่างคนต่างหันหน้าหากันในด้านที่ดีใช่ป่ะ แต่ ชีวิตจริงอ่ะ ชีวิตจริงแบบพอเราเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะอาการหนักมากขึ้นเราเองก็ทนมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ รู้สึกแบบ เหนื่อยไปหมดแล้วก็ไม่อยากพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้แบบ รู้สึกแบบ มันชินมันชามันได้มันชามันเหนื่อย มัน หลายรอบแล้วนะมึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันเป็นกรรมอะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ บางคนอาจจะแบบมีกรรมเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยแหละนะคะขึ้นไพ่กรรมแบบว่าเจอแฟนกี่คนกี่คนก็เป็นแบบนี้นะคะ จับได้จนแบบโอ้ยเบื่อแบบเอาจริงแบบบางทีแบบไม่อยากแทบจะไม่อยากไปค้นโทรศัพท์หรืออะไรเลยแบบบางทีอยากจะปิดเซนส์ตัวเองอย่างเงี้ยคือบางทีแบบตัวของคุณอะอาจจะแบบว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองแล้วก็ไม่แบบพยายามที่จะแบบ ไม่ไปรับรู้เรื่องต่างๆของเขา ใช่ปะ แต่แท้จริงแล้วอะคือแบบ เราพยายามที่จะไม่รับรู้เรื่องของเขาแต่แบบบางทีแบบบุคคลที่สามอะแบบเมียน้อยเราหรือชู้เราหรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเขาอาจจะโดนหลอกมาอีกทีนึงก็ได้หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้โดนหลอกแต่ว่าเขาอยากแบบอยากขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอะเขาก็มาป่วนเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเองก็แบบได้รับผลกระทบตรงนี้ไปแบบบางทีฉันก็อยากอยู่ในพื้นที่ของฉันแต่ทำไมมือที่สามเนี่ยชอบมาแบบล้ำเส้นฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการมาสืบมาแสดงตัวบ้างอะไรบ้างเล่นสงครามประสาทไปนะคะปวดหัวแค่พูดก็ปวดกระบาลแล้วเนาะ ทะเลาะกันอะไรกันนะคะไพ่กรรมเนาะแต่ทุกครั้งอ่ะมันก็ไม่ได้หนักเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็มาง้อแล้วก็เลือกเราเราเองก็ใจอ่อนต่างๆเราก็รู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์มันก็แพทเทิร์นเดิมอ่ะเนาะ มันก็ไม่ได้มีการแบบดีขึ้นหรือไม่ได้มีการเลวลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วอะไรคือจุดที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วอะแบบ ฟางเส้นสุดท้ายมันกำลังจะมาแต่ว่าบี้ก็ไม่ได้ รับปากนะว่านี่คือฟางเส้นสุดท้ายเพราะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เห็นเกณฑ์เลิกแต่มันรู้มันไม่ได้เห็นเกณฑ์เลิกแต่มันเหมือนแบบมันอาจจะ ใกล้แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ไพ่เรื่องเงินเนาะอาจจะมีการแบบว่าเปย์ไหมแบบเอาเงินในครอบครัวแบบของเรา มีการเอาเงินของเราของครอบครัวไปให้มือที่สามแบบเริ่มหลงฝั่งนู้นมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็แบบ คือปกติแล้วอะถ้าเขาไปมีมือที่สามหรืออะไรอะเขาก็จะเลิกง่ายอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยรู้สึกว่า มันพันพัวพันแบบจับได้หลายรอบแล้วกับคนเนี้ยแบบคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะบางคนนะเขาก็มี mindset ที่แบบว่าซื้อกินได้นะหรือว่าแบบ คบแป๊บๆได้นะแต่อย่าจริงจังนะแบบถึงวันนึงสุดท้ายคุณก็ต้องตัดนะแบบอย่าผูกพันอย่าเอาใจลงไปเล่นแบบ เป็น one night stand ได้แต่ว่าอย่าแบบ อย่าไป เลี้ยงอีกคนนึงหรือเลยอย่าไปอะไรกับอีกคนนึงแบบหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีจับได้แล้วเขาก็เลิกกับคนนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปมีคนใหม่ใช่ปะแต่รู้สึกว่ารอบเนี้ยคือเขาแบบ ค่อนข้างแบบไม่เลิกแล้วก็ คือบี้มองว่ามันเป็นปัญหาแบบเหมือนแอบมาบีบคนในบ้านด้วยเหมือนแบบแอบมาบีบให้เราเลิกด้วยเหมือนรอบเนี้ยเขาอาจจะเจอคนที่แบบ มือที่สามเขารอบเนี้ย หรือคู่แข่งของคุณอะมีโอกาสที่จะแบบเป็นคู่ของเขาแล้วแบบ คนเนี้ยเอาจริงอะคือเหมือนแบบ มือที่สามอยากได้แฟนเราแบบจริงๆอะคือคนอื่นอะคือเล่นๆแล้วรอบนี้เหมือนแฟนเราเล่นด้วย มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ คนเนี้ยตัดยากดูเหมือนแบบ ไม่แกกับฉันก็คือตายกันไปข้างหนึ่งจริงๆ ไพ่กรรมนะคะคือถ้าใครอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นก็แนะนำมาแก้กรรมได้นะคะหลังไมค์ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นตัวจริงก็ตัดมือที่3ได้เพราะว่าแบบรู้สึกว่าคู่แข่งอันเนี้ยอันตรายนะ เหมือนแบบถ้าที่ผ่านมาเขาอาจจะดูไม่จริงจังใช่ป่ะแต่รอบเนี้ยมันดูเหมือนไปเจอตัว secret อะ ไปเจอตัว secret ไปเจอคนที่แบบว่า มันเขาอยากจะจริงจังอยากจะจับคนของเราไว้ แมวปัดตก อยากจะจับคนของเราจริงๆรอบเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเราปล่อยไว้ หรือว่าเราชะล่าใจอะมีโอกาสที่จะเสียคนของเราเลยนะรอบเนี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนตัว secret เลยอะเหมือนของจริงอะคราวเนี้ยแบบมันไม่ได้เหมือนแบบเล่นๆเหมือนคนเก่าๆแล้วอะแล้วเรามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเองก็เซนได้เนาะ ดูแมวสิ เราก็เซนได้ว่า กับชู้คนเนี้ยกับคนเนี้ย เขาดูจริงจังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ไหวแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้ก็ยังพอที่จะทำใจได้แต่ว่า จะออกกล้องเหรอจ๊ะลูกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบรอบเนี้ยมันดูแบบ เรียกว่า มันดูอันตรายนะคะก็ดังนั้นก็อย่าชะล่าใจเนาะแล้วก็ตัดสินใจเอานะคะตัดสินใจเอาว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะหรือถ้าอยากหาทางออกก็ลองมาปรึกษาบาร์บี้หลังไมค์ดูนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้มีน้อมรับคำทำนายนะคะแต่ถ้ามันแม่นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูละกันว่าใครเจอปัญหาอะไรนะเผื่อแบบจะได้คอมเมนต์ช่วยกันแก้นะคะมาแชร์ประสบการณ์ด้านล่างไว้ละกันนะคะขอบคุณค่ะทุกคนไป